นางงามนะคะกินอะไรคะ นางงามขาชิมนะคะ อ่ะ อันนี้คืออะไร สวัสดีค่ะคุณพี่นะคะนานๆได้เจอกันทีเอาให้ชิมนะคะของคุณพี่นะคะมาซื้อของมีแต่ขนม นะเนี่ยคนทำนะคะ
เอาเจ้า
ลองซิมเบิงซิมเค้กให้เราซิมเนี่ย
แซ่บ
ทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนติดศรีสะเกษ
เห็นในยูทูบ
ค่ะค่ะ แซ่บบอ เนื้อแห้ง <laughs> บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาให้เล่าหลายดอก ชีวะชุกิฟ เอาอันน้อยๆคุณแม่ขาคุณแม่น้อยๆเออพ่อพ่อ
ไอ้ลูกกิ้งยูทูบ
<laughs> โอเคผู้ใจดีหลายขอให้ร่ำให้รวยนะคุณแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วเบิ่งเจ้าของเด้อ สวัสดีค่ะ แฟนคลับบอกอู้สวัสดีค่ะ มาชิมกันนะคะบรรยากาศหน้าหนาวนะตื่นเขาพี่น้อง มีข้าวต้มนะคะ ทำไมชุดสวยจังเลยอ่ะ ชุดสวยเนาะไปใส่ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปเรียนเจวันเทคโฟโต้ สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าแต่วันนี้มาอยู่ที่ร้านขนมป้าอิ๋มพี่น้องจ๋านี่จ้ะขนมอร่อยอร่อยนะคะ เราจะมาดูงานงานอะไรนะ งานออกพรรษา กฐินเข้าพรรษา เอากฐินออกพรรษานะคะที่เมืองนิสซินนะคะประเทศเบลเยียมพี่น้อง คอยกระซิ ไปเบิ่งบรรยากาศแต่เขามาจนว่ามาถึงบรรยากาศข้างในคนเต้นสนุกสนานไปชมกันเลยจ้า เห็นธงไทยไหมอยู่ในเบลเยียมทุกคน มีที่จอดรถหรือเปล่า เราไปดูกัน วัดไทยอาจจะไม่เป็นวัดอาจจะเป็นบ้านนะเพราะว่าการที่จะทำเป็นวัดนี่มันยากมาก บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเรามาดูกันว่าเป็นยังไงมั่ง มันก็มีเสียงเพลงด้วยอ่ะ นางงามนะฮะ อากาศก็จะเหี่ยวแห้งหน่อย มีของขายเด้อ ไม่รู้ มาทาง this way ดีกว่า โอ้เขามีเอ่อ เขามีอะไรอ่ะ เครื่องปรุงผัก
อ่าเหลืออันเดียวเจอล่ะ มักลิ้นบ่
อันนี้ก็มาจากอุ้ยมีผักแมวด้วยอ่ะ มีผักแมวมีมะละกอลูกละสิบสองบาทลูกละสามร้อยกว่าบาทนะพี่น้อง
แองเจล่า แล้วห้อง
ไม่มีของดงของดองด้วยนะ
แล้วห้องแตงอ่ะห้องแตง
อุ้ยมีอันนั่นด้วยอยากได้จังเลยอ่ะ
ห้องแตงไม่ใช่
มีของขายเยอะมากเลย ของคาวของหวาน ปลาร้าหาสื่อปลาร้าก่อน อ๋อนี่ไงเอ่ออะไรนะซี อันจักบาทนี่
ถามผัวกันนะบัดนี้
สามสิบเก้าบาท อยากได้อันเนี้ย ขนมพี่น้อง เอาไป walk walk ไปเลยเลย มีคนเต้นด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงมีอันนั่นด้วย นี่บักพริกขายพร้อม ซื้อก็น่าบักพริกนี่ เขาขายของแค่แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคือจังเสียมวนแต่โซ อันนี้ของเพื่อ อุ้ยมีน้ำขนมจีนน้ำยา เอาคือจังมวนเถอะ แต่คนมันมวน บรรยากาศว้า นะมีที่ให้เล่นด้วยนะคะ ผู้ชมขา อ๋อนี่เขาขายอะไรเอ่ยอุ้ยก๋วยเตี๋ยว
จ๋า บะหมี่หมูแดงค่ะ
บะหมี่หมูแดงนะคะ
แคบหมูติดมันหน่อไม้น้ำปลาร้าค่ะ
หน่อไม้น้ำปลาร้านะคะ
หมูแดดเดียวค่ะ
หมูแดดเดียว
หมกหน่อไม้ค่ะ
มีหมกหน่อไม้ด้วยโอ้ย ขอให้ขอขอดูก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขายดีบ่
โอเคอยู่ล่ะ
ว่าขอให้ขายอีหยังแน่นี่ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้ออุ้ยมีแกงหน่อไม้ด้วยเลิศเลิศนะคะ อยากกินส้มตำอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาแวะเดี๋ยวมาแวะเดี๋ยวมาแวะย่างก่อนเด้อ อืมสวัสดีค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ คนทำไมสนุกจังเลยอ่ะ อ่ะ
อันนี้แซ่บ
อันนี้คืออะไร เขาต้องกินอันนั้นไม่ใช่เหรอต้องเอา you have to take the the โอ้ยนางงามกินบ่เป็น You have to take this one out เนี่ย ต้องแกะออกแต่มากินทั้งเปลือกมันก็กินไม่ได้
แล้วทำกันพอแล้วเพราะมันยังได้ บ้านแล้วยี่ขึ้นหลังบักไง
แซ่บบ่ มันหวานหวานเนาะ อ่ะโอเค
ได้ผัวดีฮะ
โอเคอันนั้นคุณพี่ มันจะกินมาท่าน อ่ะวิม อ่าจักบาทคุณแม่สิบบาทสิบยูโร อ่ะ เอาเอาปลาปลาจ่อมนะคะ and อันนั้นล่ะวิม
อันนี้ก็มาจบ แล้วเอาถุงอัน
อันนี้ขนมค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ ทำไมสวยจังเลย อุ้ยมาคนเดียวเหรอ มามาคนเดียวเหรอ
มากับพี่เขา
อ๋อ แล้วได้ข่าวว่าเป็นยังไงสาเสือ <laughs> จบบริบูรณ์บ่ อาพี่น้อง สนุกสนุกกันแบบอะไรนะ สนุกกันบ้านๆโอ้แต่ละคนนะคะ น่าจะหนาวมากเลยหนาวไหมคะ หนาวพี่น้อง เอ๊ะเจ๊ไก่ฉลองความโสดนะคะฉลองความโสด เดี๋ยวไปดูนางงามนางงามชื่ออะไร สวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอ้ยนางงามซื้ออะไรเดี๋ยวมีคนรู้จักนะคะสวัสดีค่ะ
ตามนานแล้ว
ไว้บ่โอ้ยมามาซื้อของ
เดี๋ยวนี้ก็ไปเห็นกันอยู่
มามาคอยมาคอยได้ออก
ว่า
นางงามซื้อ บ่ขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้แฟนแล้วไหม
เยื่อเยื่ออยู่ข้างเราก็ไปเห็นเนาะ ชิมหน่อยซิอร่อยหรือเปล่าเวม
ก่อนนี้ตามกันเดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาดูกันเลย
เดี๋ยวใช่ไหมอุ้ยดูสิคนขายรวยมากเลยดูเงินสิ
ป้อนเป็นป้อนเลย
<laughs> เป็นก้อนเลย ขายจนรวย
ขายกันเลย
นะคะ แซ่บบ่ล่ะเธอ มิมิมิแต่แนวกินเนาะ
เออมันจะแนวกิน มีเงินถือบ่เขานั่นแหละไอ้น้องแล้วนะ
ไม่แต่เงินซื้อบอ
ว่าไหม สิบยูโรนะ เอาสิบเอาสิบเอาสิบ
นางงามนะคะกินอะไรคะ นางงามขาชิมนะคะ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บสิอุ้ยข้างหลังมีปลาร้าด้วยอ่ะ ของมากเล่าตัวนั้น มีปลาร้าขายด้วยนะท่านผู้ชม เนี่ยพี่น้อง แซ่บบ่ นางงามขาชิมนะคะ อร่อย อันนี้คืออะไรคะคุณแม่
อันนี้กุ้งทอด
กุ้งทอดอ๋อสริมสริม กุ้งทอดไหซิมพร้อม เข้ามาทางนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ด
แฟนคลับบอกอู้สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
น้ำกันค่ะวุ้นน้ำกัน
<laughs> บุญนำกัน ยินดียินดี
ใน ยูทูบ
ว่า
ค่ะ
ยินดีจะได้รู้จัก <laughs> โอเคขอบคุณ
ลิ้นมันมาพี่
จ้า
น่าเด่นว่า
จังหวัดไหนเจ้า
หนูอยู่สารคาม
โอ้ยบอกใกล้ๆกันเนาะติดกันโอ้ยโอเคโอเคสวัสดีค่ะ คุณพี่นะคะนานๆได้เจอกันทีเอาให้ชิมนะคะ เอานึกว่าเป็นพระ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะสิบบาท ไปจะไหนสบายดีคุณพี่เนาะมาทุกงานเลยบอกไปทุกงานเลยบอก ผมว่าเฮ็ดโอ้ยหนูมาบ่ทัน เมยขอบคุณเด้อขอบคุณจ้า แซ่บบ่นางงาม ของคุณพี่นะคะหนังสือของไม่แต่ขนม <laughs> นะเนี่ยคนทำนะคะ แซ่บขอให้ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคุณพี่ขาขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะสาธุนะคะ อุ้ยไหน you want you want อะไร Liver เหรอ How many? อันนี้
มันเอาออกก็ได้
อันนี้ kidney นางงามหูจะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าพอตัวเก่งแล้ว
ให้เราเอา เอา
อันนี้กึนนะอันนี้ตับนะ
จ้ารู้บอกแล้วแล้ว นี่นะคะ Take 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 and then give it to her. อันนี้ขายจะไหนนี่
ขายกล้องละเจ็ดได้เลยจะให้ตกกล้องละห้า
ลดร้อนห้าบาทค่ะ
ว่า five euro พอดี
เอาผสมกันเลยบ้าง
เอาผสมลงไปโหลด
ห้าบาท
<laughs>
เอาเจ้าสี
เอา ลองซีมเบิงซีม taste ให้เราซีมนะ
เจ้าสีสะเกตแม่นบ่
แซ่บ
ทุเรียน
แล้วจะยำได้
ทุเรียนนะ
ทุเรียนติดศรีสะเกษ
ปะล่ะ
เห็นใน YouTube
ค่ะค่ะ
ห้าบาทค่ะ
แซ่บบ่
ห้าบาทแซ่บค่ะ
เนื้อแห้ง <laughs> อ่ะจักบาท สิบ ten ยูโรค่ะ Want something else เนาะ ข้าวเหนียวมีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่คนจังหวัดใดเจ้าศรีสะเกษบ่
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษอยู่
ศรีสะเกษครับทุเรียน
อยู่อยู่คือกันเนาะบอกคือกัน กินกินไปไปกินกินไปไป <laughs>
อย่าคิดว่าจะเป็นคนศรีสะเกษ
ข่อยบ้านข่อยอยู่ที่ศรีสะเกษ
อยู่อำเภอหยัง
อยู่อำเภอท่าตุ้ม
อ๋ออันนี้อุทุมพร
บ่อยู่ใกล้ๆกัน แมนโอเคขอบคุณนะคะ
จ้า
<laughs> ไปเดี๋ยวไปกินแล้วหิวข้าว อุ้ยข้าวเหนียวมันจะแซ่บหลาย
เออแซ่บหลายค่ะเบิ่งใน YouTube
พี่น้องจ๋า
เอาบอไปยายกินมอจะปั้นหน่อยท่อน
อยู่เด้อ
ไป you want ข้าวเหนียวไหม
ให้เพิ่นจะปั้น
you want you want
แหน่ปั้นน้อยๆนะ
แถมแถมแถม
อ่ะ เอาสิแถมเอา
เอาไปจะปั้นน้อยๆปั้นน้อยๆ
มาต้องมาต้องเอาให้เล่าหลายดอก
เดี๋ยววักวักวัก
อืม she want to give <laughs> เอาอันน้อยๆคุณแม่ขาคุณแม่น้อยๆเออพ่อพ่อ
ไอ้ looking YouTube
<laughs> โอเคอู้ใจดีหลายขอให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ
สาธุค่ะ
สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตลอด
แต่เบิ่งเจ้าของเด้อ ปาดก็มวนแต่สัว <laughs> มวนหลายมวนหลาย ฝรั่ง มากินข้าว ใครอ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะฮะ
หนูไม่มีพี่อันนี้แม่ดองหนู
You can eat something. You eat ไหม ไหนป้าอิ่ม โอ้ยมีปลาค่ะ ปลาแห้ง โอ้ยมีลูกอ่า มีบัวหิมะด้วยนะฮะ อะ ยาก้อน อันนี้บรรยากาศพี่น้องเล็กๆแต่น่ารักดี แต่ละคนก็กินกัน ไม่เห็นป้าอิ่มเลยอ่ะ
บาร์บีคิว
เอา
หวานเข้าใจไหม โอ๊ยตายแล้วหนูโทษเถอะ
โอ้ sorry ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมมันลอยอย่างนี้
สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขายของ นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วเราค่อยมา มาชิมกันนะคะบรรยากาศหน้าหนาวนะอุ้ยหนึ่งเขาพี่น้อง หนึ่งเขากันสดๆเลย เห็นบ่ดูกันนะครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูตรงนี้เขาขายอะไรเอ่ย ว้าย สวัสดีค่ะ นางงามนะคะ go this way ค่ะ
ผัวไผ่นะจ๊ะเอ้ย
ไปเร็วๆ งานนะคะท่านผู้ชม
เอ๊ะหากินน้ำผัวเพิ่น
ว้า
ไอ้หักบ่ได้
ว
ก็อยากปืนใจ น้องผู้บ่ดี มาเป็น มาที่ละพวกอาย เมื่อสายก็ใช่ไปเออ มีเพียงสายตาสิเออ อยากเจออายควงเป็นมา น้องคงผิดเองที่ปล่อยหัวใจทลาย
เอฟ ซี เอฟ ซี
สนใจน้ำแยงไอ้ให้เขาบ่พี่น้องต้องแยก ไอ้ขอเจ้าเป็นผู้คู่ของเจ้าผู้ล่วงไอ้ห่วงดวงแม่กระโดนซองสนใจเป็นกระโดนตาเจ้าพอแล้วตาเตือนเป็นใจสว่างสว่างไปถึงยามแรงหากคนตกมาสอดแยงยิงเข้าแรงจะล่วง ความงามเจ้าไฟเห็นกระตางความงามเจ้าไฟเห็นกระตางถึงสลาพระโค
ขากลับคนยังเยอะอยู่เลยอ่ะซื้อของพี่น้อง คนซื้อของหลายๆ